สวัสดีค่ะ ป้ากระปี๋ ชาแนลเด้อจ้า ป้ากระปี๋ มื้อนี้สิพามาปลูกผักค่ะ เมื่อกี้เฮาปลูกเรดโอ๊กไปแล้ว ทีนี้สิมาปลูกคะน้า ปลูกคะน้าเด้อจ้า นี่ ป้าเอาดินปลูกใส่ลงไปแล้วถุงหนึ่ง ได้แค่นี้ ทีนี้เฮาเอาขี้งัวใส่ลงไปค่ะ ขี้งัวตากแห้งเนาะ ค่ะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก นี่ ปุ๋ยคอกใส่ลงไปค่ะ นี่ ปุ๋ยคอกใส่ลงไปเด้อจ้ะ เอาดินปลูกมากลบหน้าอีก กลบหน้าปุ๋ยคอก ป้าสิปลูกคะน้า นี่ปลูกคะน้า เฮาจะใส่เต็มหลาย ไอ้นี่ผักมันสิออก ใส่อีกนิดนึง นี่เอาคะน้าเด้อ คะน้า นี่เฮาส่ำนี้พอเด้อจ้ะ นี่หว่านลงไปเลย นี่ นี่ นี่หว่านลงไป นี่ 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 เป็นอันเสร็จพิธี เดี๋ยว เฮาหาใบไม้เนาะ ใบไม้แห้งมาคลุม แล้วก็รดน้ำ เสร็จค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ อันนี้เหลือไว้ถ้าปลูกเที่ยวหน้าค่ะ เดี๋ยวป้าก็บ่ได้เอาอันหาใบไม้มาค่ะ จ้ะ นี่ เดี๋ยวป้ารดน้ำให้หมด คันเฮารดน้ำนี่ เพื่อไอ้นั่นมันกระเด็นหนี กระเด็นออกเด้จ้ะ เฮาต้องเอาใบไม้มาคลุมก่อน เฮาเอาใบไม้มาคลุม ปะ ย่างไปเอาใบไม้ค่ะ ย่างไปเอาใบไม้จ้ะ ย่างไปเอาใบไม้ มา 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 ป้าปีพามาเอาใบไม้ ใบไม้อยู่นี่มีบ่ หาใบไม้จ้ะ โอ้ ป้าเอาไปใส่เที่ยวก่อนแล้วเนาะ เฮาบ่มีฟาง เฮาก็เอาใบไม้นี่ล่ะ ได้ค่ะ ใบไม้ ไปคลุม ใบไม้ไปคลุมค่ะ ใบไม้ไปคลุม จ้ะ ใบไม้มาคลุม ป้าลืม ป้าลืม ค่ะ นี่เนาะค่ะ ใบไม้มาคลุม ใบไม้มาคลุม ใบไม้ปิดไว้ค่ะ จ้ะ เอาน้ำมาหด เปิดน้ำหด น้ำหดเนาะค่ะ เป็นหยังเฮาต้องคลุม คันเฮาบ่คลุมเดี๋ยวไอ้นั่นมัน พวกเม็ดพันธุ์เม็ดหยังมัน เฮาหดน้ำสิ มันสิกระเด็นหนีกระเด็นออกจ้ะ นี่หดน้ำให้เปียกให้ชุ่ม โอ้ น้ำสีอุ่นๆ บ่เป็นหยังดอกค่ะ นี่เย็นแล้ว น้ำโดนท่อโดนนั่นค่ะ นี่หดให้ชุ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะ จ้า เสร็จแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ นี่คือการปลูกผักคะน้าง่ายๆ เนาะค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดี